ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้ต่อด้วยคลิปการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องกิจวัตรประจำวันของเปิ้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงการในการดูแลผู้สูงอายุอย่างผมดูแลคุณแม่เนี่ยนะครับเนาะ สิ่งที่จะต้องคำนึงพิเศษก็คือเรื่องสุขภาพครับเรื่องสุขภาพเนี่ยมาอันดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าผู้สูงอายุนี่ สุขภาพเปิ้นอาจจะบ่เข้มแข็งบ่แข็งแรงเหมือนอายุน้อยๆนะฮะอย่างอุ้ยเนี่ยเปิ้นก็หนึ่งปัญหาสุขภาพของของอุ้ยก็คือตาซ้ายเปิ้นเนี่ยเป็นต้อ ต้อเป็นต้อกระจกนะครับต้อกระจกแล้วก็ต้อหินนะฮะ ก็ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ตอนนี้กำลัง เริ่มที่จะมองเห็นน้อยแม่ตาซ้ายบ่เห็นแล้วเนาะ
มันของเห็นหลายเด้
นะครับ
ยังเก่า
<laughs> ยังเข้าคือนี่อาจจะเป็นเพราะอายุมันนักเลยครับเจ็ดสิบแปดนะฮะคือผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาแล้วแต่ว่าก็ยังดูไปได้เดี๋ยวเดือนหน้าเราไปปะหมอกำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
หัวเข่าหัวเข่า
สุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ คือจะต้องอยู่ภายใต้การแนะนำของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะครับอย่างเคร่งครัดหวานเตือนเนาะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมจะ ให้ท่านได้เห็นการดูแลของอุ้ยนะฮะเป็นเป็นเบาหวานนะฮะมาหลายปีแล้วนะครับเริ่มจะกินยานะครับแต่ว่ากินยาแล้ว
กินได้น้อย
จะทำให้อาเจียน เมาหัวแพ้ยานะฮะแต่ว่าตอนนี้ได้ตัวนี้มา เป็นปากกานะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปากกาเขียนนะแต่เป็นปากกาที่จะให้อินซูลินนะฮะ คืออุ้ยเป็น ต่อมที่ควบคุมฮอร์โมนเรื่อง การคุมน้ำตาลในร่างกายบะหมี่นะฮะคือขาดการผลิต อินซูลินนะฮะต่อมที่ผลิตอินซูลินนี่บกพร่องไปเพราะนั้นจะต้องฉีดอินซูลิน เข้าไปใน ในร่างกายเพิ่นนะฮะเพื่อจะให้อินซูลินเนี่ยไปควบคุมน้ำตาลในร่างกายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำวันนี้นะเจ้าวันนี้ก็การฉีดอินซูลินของแม่นะครับจะต้องฉีดเจ้าและเย็นนะครับตามคำหมอแนะนำนะครับตอนเจ้านี่จะจะใจอยู่ เอาตั้งเองนะฮะสิบดอทนะครับ เออไม่ใช่สิบดอทนะฮะสิบสองดอทคือสิบสี่ดอทนะฮะ สิบหกนะฮะ
คุณนี่ก็
ก็มีคนช่วยอยู่คนหนึ่งนะครับผู้ช่วยนะฮะ ก็เจ้าจะใจสิบสี่ดอท ตอนเย็นสิบดอทนะฮะก็ใจประกาศตัวนี้นะครับอ้าวตอนช่างภาพมาใกล้ๆนะครับจะสาธิต การ สาธิตการการ
แต่ว่าก็จะตาย
การการให้อินซูลินของผู้สูงอายุครับเป็นการให้อินซูลินทุกเจ้าทุกเย็นนะฮะ
เออนั่นตอนใบขาวนะ ตอนใบขาวจุโก้นะ
ก็จะใจเอ่อเป็นห้องอย่างก็
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ทาก่อนนะครับ แล้วก็
ใช้เข็มตั้ง
ก็จะใจตัวนี้ทิ่มลงไปนะฮะห่างจากสะดือประมาณสอง สองนิ้วนะครับก็ ง่ายๆนะฮะแล้วก็ กดนะครับ กดสวิตช์ กดปุ่มให้มัน ครับยาออกมาก็เรียบร้อยแล้วครับนิดเดียวนะฮะ ก็บาดเจ็บนะครับแม่บาดเจ็บเหรอ
บ่เจ็บ
อ่าแม่บาดเจ็บนะครับ ก็คืออันนี้คือการดูแล ผู้สูงอายุนะครับในเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่อง การให้ยานะครับ
ยากินก็กินอยู่แต่กินน้อยลง
เอ่อกะยากินนี่ลดลงคือเริ่มนี่จะจะใช้ยาแบบกินแต่ว่า
เยอะ
แม่เปิ้นอาเจียนยาเยอะมากนะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือกิน
ใช้การการให้อินซูลินโดยปากกาให้อินซูลินนี่แหละครับก็ง่ายนะฮะแต่ว่าเราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจะต้อง ให้อย่างสม่ำเสมอคือ ทุกๆเจ้า
ก่อนอาหารก่อนอาหาร
ก่อนอาหารประมาณสามสิบนาที เราทุกๆเย็นนะครับก่อนอาหารสามสิบนาทีเช่นกันครับก็จะย่างนะครับ เฮาเนี่ยนะครับ ได้ดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทำให้ สุขภาพ ของ ของคุณแม่คนนี้ครับก็แข็งแรงนะฮะดังนั้นนะครับคลิปนี้ก็อยากจะฝากลูกฝากหลานทุกๆท่านนะครับ ก็ถ้ามีโอกาส มาเลี้ยงดูแม่กันดีกว่านะฮะแล้วก็อย่างผมเองนี่ก็ ออกจากราชการเลยนะฮะตัดสินใจลาออกจากราชการก่อนเกษียณเลยนะฮะแล้วก็มาดูแลคือมีเวลามาดูแลแม่นักที่สุดนะครับเพื่อถ้าบ้านนี่เป็นจะอยู่คนเดียวนะฮะคิดดูว่าคนอยู่คนเดียวจะเงียบเหงาขนาดไหน อ่าก็อยากจะบอกลูกหลานทุกท่านที่มีพ่อมีแม่ที่อยู่คนเดียวนะครับเอ็นดูเปิ้นนะครับ มาอยู่มาเลี้ยงดูเปิ้นกันดีกว่าครับ